นี่เจ้า อีนึงได้ปลานิล ปลานิลใหญ่เจ้านี่โอ้ยหลังจากได้ลูกมาหลายวัน เหมือนเดิมเจ้ายังมาตันเปิดคลิปแล้วเนาะ นี่ <laughs> โอเค เก็บเป็นหัวมานก่อนมันโอ้ยนี่เจ้า ดู ปลามตื่นอย่างมาโมโหเจ้านี่ปลาสร้อยโอ้ยนี่เจ้า <laughs> อีกหนึ่งได้ปลาไหน โอ้โห เห็นตัวไหมเอ่ย นี่ โอ้ยนี่เดี๋ยวใส่โอเคเลยเจ้า ใหญ่อยู่โอเคเจ้าขออนุญาตตักสวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งปลามันรุ่นจำตีหมายเดิมนะเจ้าเนาะ เมื่อกี้ก็ได้ปลานิลไปละ เลยต้องเลิบต้องรีบเปิดคลิปเจ้านี่ วันนี้ ก่อนหน้านี้หญิงหนึ่งลองยกพอละป่าบ่ค่อยมีเหมือนเมื่อวานเจ้า แต่ก็ยังพอได้รุ่นอยู่เนาะ ต้องเมินๆยกเอาเจ้านี่ เดี๋ยวนี้จะสุ่มเงียบยกเอาเนาะ โอเคมารุ่นด้วยกัน โอ้ยเสียดายปลานิลนี่ปลาจอน ปลาจอนนี่แหละที่หนึ่งอยากได้ ปลาจอนหรือปลาลักกล้วยเจ้า ใสสวย นี่ <laughs> มัน ใสสวยขนาด หวังว่าจะคุ้ม ในการมาไก่เจ้านี่ เดี๋ยวเจ้ามารุ่นด้วยกันเจ้า โอ้ยปู นักเจ้านี่ ดู ไข่มันมีลูกในต้องเต็มเลยเจ้านี่ เห็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ปล่อยไป เสียงปลาออกตุ่มในโคพุ่นเจ้า วันนี้น้ำใสแล้วเนาะเมื่อวานนี้ฝน เหมือนจะตกช่วง3 โมงเย็นเจ้า แต่แถวนี้บตกสักกำไปตกตังเจียงแสนตังอย่างปุ่นเจ้านี่ ปลาเล็กปลาใหญ่ วันนี้น้ำได้ใสมันมีน้ำมันหนุนเนาะ แล้วก็แห้งลงนิดนึงหรือเปล่า โอ้แซ่บ ปลานิดหน่อย ยกมันมาได้เจ้าวันนี้ต้องมันเมินยกเจ้า โอ้ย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  ปลาปีก ปลาปีกหรือปลาลังน้ำ ร้องด้วย เอามัน ว่าแบบนี้โอ้ยปลาจอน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  จอนมันตึงจะขำเพื่อได้เจ้านี่ ตัวมันใหญ่ อีกหนึ่งใจจำตา2 เซนเนาะกับเซน5เจ้านี่ ถ้าใจตาน้อยก็จะได้ตัวน้อยเจ้าปลาจอนอ่ะ ถ้าใจตาใหญ่จะได้ตัวใหญ่ นี่ ใส่บิ๊กเลย โอ้กำบี้ นี่ยังปืนจำก่อน โอ้ปลาจอนน้ำแล้วเหนียวป้อนเหนียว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  หยุดก่อน โอ้ตา2 เซนนะเจ้านี่2 เซนเกิน โอ้ยโอ้ย มาถึงข้าว ออกมือไปเสยเลย มืออันนั่นเจ้า ข้าวป่า โอ้ยเสียดายอ่ะหนึ่งกำไปหนึ่งกำไปแห้งเจ้า หัวมันตายเนาะ <laughs> มันก็จะหลุดเยอะบ่อยมาก กำบะแน่น โอ้ยลูกปลานิล ปลานิลน้อย โอ้ยปลาจอนเหนียวเหนียวเหนียวปลาเหนียวเหนียว เหนียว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  เดี๋ยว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  ตัวมันใหญ่เจ้า โอ้หาว่าแล้วว่าแล้ว ดีเมื่อวันจำนี่มันรอบ ปุ่งแห้งขนาดเจ้านี่ โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ห้ามหลอด เกือบไม่ได้ หน่อยมั้ง โอ้ยปลาสตูบน้อย เอาจ้ะนี่ โอ้ยปลาจอนเหนียวปอเหนียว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  เหนียวโอ้ยสองเส้นเกิงสองเส้นเกิง เดี๋ยวเด้อ มันจะตก ดู เกือบตกเจ้านี่ ตัวใหญ่มาก ยองปลาจอนเจ้าวันนี้ อาศัยยองปลาจอนก็ไปใหญ่แล้วเนาะปลาสร้อยบ่ค่อยมีเหือโดดเจ้าวันนี้ โอ้ยอะไรเอ่ย ปลาสร้อย ปลาสไตเจ้า ปลาจอน <laughs> ยิงหนึ่งอยากได้ปลาจอน คัดไส้เลยเนาะปลาจอน สังเกตเวลามันดิ้นจำแห้งกันนะเจ้าเพราะมันตัวใหญ่เนาะ ถ้าจำที่ลงนี่ก็จะได้กับตัวน้อยนะเจ้านี่ไม่ค่อยได้ตัวใหญ่ตัวใด โอ้ ปลานิล มาเอาเจ้า ในมันหน่อยก็มาเอา สัก4 นิ้วขึ้นไปเอาอยู่ เอา เซวเซวเซวเจ้าดีปลาสร้อยแหงแซ่บหมด เจ้านี่เจ้ายีนึงไปยกตรงกลางบนเจ้านี่ปลาสร้อยมันอยู่ตรงกลางปุ่นเนาะนี่เจ้า มันถ่ายทำมาได้เจ้านี่มัน อยู่ไกลอ่ะ วันนี้บ่ค่อยมีปลาสร้อยเนาะเจ้าเนาะ ตั้งแต่มายกนี่โอ้ยปลาจอนอย่าเพิ่งเหนียวลูกเหนียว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  หนึ่งยองเอากับปลาจอนนี่เจ้านี่ ปลาสร้อยบ่ค่อยมีก็โดดตัวใด ปลาจอนก็เหมือนๆนี่อย่าติดเห็นเตือเนาะ นี่นึงเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า ปลาจอนไส้งามอยู่เจ้านี่ มาก้าวโชว์แล้วดีรุดถึง แค่เจ้าเดี๋ยวรอดูผลสรุปท้ายคลิปเนาะ ว่าอีกหนึ่งจะได้เยอะกว่าวันนี้เจ้าส่งท้ายเจ้า ปลาสร้อยบอกค่อยมีเนาะเจ้าเนาะ โอ้ยอะไรเอ่ย ปลากระจกอีกมันจะดีเหรอ ดินแห้งแค่นี้ว่ะ เจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ วันนี้อีกหนึ่ง ยองเอากับปลาจอนอย่างเงี้ยเจ้ายกมันก็ไม่ได้ปลาสร้อยก็บ่ค่อยมีกระโดดเนาะ เดี๋ยวไปรอดูผลสรุปท้ายคลิปกันอย่างหนึ่งวันนี้จะได้มาจะได้นักก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตัวเจ้าโอ้ยนี่เจ้า ดู ปามตื่นหนึ่งมาโมโหเจ้านี่ปลาสร้อยยังได้ฝูงแหลก อ๋อควายเป็นเอาควายลงน้ำเจ้านี่ ปลามันเลยตื่นเนาะ ปลาจอนด้วย กำลังได้ปลาสร้อยฝูงแหลกของวันเจ้าพอปิดคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้แม่หกตก จะได้ไหมเนี่ย โอ้ <laughs> ขอเก็บไปพร้อมสักช็อตเหรอพอดีเปิ่นเอาควายลงในน้ำเจ้า นี่ ได้ตั้ง5 ตัวโดดไปเหี่ย2 ตัว ใสสวย อันเจ้าควายไหลป่าฮึ ยังเจ้านี่พอไอ้เปิ่นขี่ควายนะเจ้านี่เท่ขนาด <laughs> ปลาเงินแสนมาเดินแอวเจ้ามากินหญ้า
อันนี้อย่าลงน้ำอย่า
ลงน้ำแหละดู
ลงน้ำเดี๋ยวไปมัดหนองเดี๋ยวแจกไฟ
ควายเผือกก็มี2 ตัวกันน่ะ
ฮะ
ควายเผือก2 ตัวกันน่ะ
เลือกสาม
โอ้
เลือกสามดำสี่
เผือก3ดำ4บ่
หมดกันมีเจ็ดอะฮะ
ดู ปลามันตื่นควายอ้าวหายแซบมีฝูงเดียวเนี่ยตั้งแต่เจ้าเราไปได้ปลาสร้อย <laughs> เดินมาละ มีการรอฟังคำสั่งด้วย ฉลาดเห็นเจ้านี่ หลังจากปิดกล้องเรียบร้อย ปรากฏว่าน้ำมาเจ้านี่ เปิ้นเปิดฝายเนาะ ปลาสร้อยเริ่มมาละ แต่ก็ขยะเยอะขนาดเจ้า ขี้เหอะนักขนาดเนาะ ยกบ่สะดวกเจ้านี่ เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่ ในคลิปหน้านะเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะไปมาถ่ายทำให้ดู ช่วงที่เปิ้นเปิดฝายนี่เจ้า อ่ะ ก่อนปิดคลิป ยกมือเดียวให้ดู นั่น นั่น โอ้ย นี่ไง ป๋ายังบ่ค่อยนักแต่เจ้า แต่ก็ยังปอมีอยู่ นี่เนาะ โอเคค่ะ ติดตามใหม่คลิปหน้าเจ้า นี่เจ้า <laughs> หญิงหนึ่งได้ปลาใน โอ้โห เห็นตัวไหมเอ่ย นี่ โอ้ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่โอเคเลยเจ้า ใหญ่อยู่ โอเคเจ้า ขออนุญาตตัก ได้กว่าหา อุ้ย เดี๋ยวนะ มานี่ นี่ นี่เจ้า ตักมือเดียวกันเลย มัน เว้ย อย่านะเว้ย ว่าไงดีเอ่ย นี่เจ้า สรุปผลงานหญิงหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ได้ปลาในมาแหมตั๋วเจ้านี่ นี่ แล้วก็เพิ่มเติมคือได้ปลานิล ปลานิลกับปลาในตั๋วปอๆ กันเลย <laughs> โอ้ย แม่หก นี่พอๆ กันเลย ปลาในน้อยกว่าปลานิลด้วยซ้ำ <laughs> เจ้า แล้วก็ปลาจอน ปลาลิด ปลาลาด ปลาสร้อย บ่ค่อยนักนะเจ้าเนาะ เจ้า มาได้ปลาสร้อยตอนที่เปิ้นเปิดฝายแล้วนี่เนาะ สรุปผลงานทั้งวันได้แค่นี้เจ้า เจ้า ถ้าใผชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตวยเน่อ เป็นกำลังใจให้ตวย ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้า